เดี๋ยวผมกราบขออนุญาตขอเปิด เทปนะครับ รายการย้อนหลังนะครับ ก็คือมีการออกอากาศไปแล้วเมื่อประมาณวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ ที่ผมและคุณพ่อคุณแม่กราบเดินทางมากราบสักการะและกราบขอพรองค์อากงท่านเทพเจ้ากวนอูที่ศาลเจ้าพ่อกวนอูบริเวณชุมชนชาวตลาดสมเด็จเจ้าพระยาคลองสานนะครับกราบเรียนเชิญรับฟังนะครับ
พอดีวันนี้ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะที่วันอาทิตย์ก็ได้มีโอกาสไปกราบอากงท่านเทพเจ้ากวนอูที่ศาลเจ้าพ่อกวนอูนะครับแล้วก็ได้มีการถ่ายไลฟ์สดทาง
อ๋อครับครับ
เฟซบุ๊ก นะฮะถึงบรรยากาศต่างๆสวยมากเลยนะฮะแล้วก็ได้ไปกราบสักการะอากงนะฮะแล้วระหว่างที่ที่เราเรากราบสักการะเราก็มีนำผ้ายันไปห้าสิบผืนก็แจกนะครับแต่ว่าก็ให้ในท่านท่านประชาชนก็มีถามนะฮะอยากได้ก็แจกให้นะครับก็ได้ประมาณแปดผืนนะครับที่แบ่งให้กับกัลยาณมิตรกันนะครับแล้วก็
อืม ครับครับ ใช่ไหม ครับครับ ครับ ครับ
ไว้แล้วก็มีเมื่อวานนี้ก็มีทางเพื่อนๆท่านหนึ่งนะกัลยาณมิตรนะฮะส่งมาในข้อความผมนะฮะในเพจ
อืม
พระยันท่านเทพเจ้ากวนอูและท่านเทพเจ้าชัยสิงเอียะนะครับผมก็เลยกราบเรียนเชิญให้พี่เขามากราบอากงนะฮะเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้เขาจะมากราบแล้วผมก็เลยเขาก็เลยมาขอพยานผมก็เลยจะแบ่งให้แล้วเขาก็จะแบ่งหูให้ผมด้วยนะครับก็ต้องกราบขอบคุณมากเลยนะครับเพราะว่า
ครับ อ๋อครับ ครับ
เป็นบรรยากาศเก่าๆเขาบอกเขาคนฝั่งธนเหมือนกันนะฮะ
ครับครับ
ทำงานอยู่ แถวแถวดอนเมืองนะครับป่าวุ้นนะครับแล้วก็นับถืออากงมากเลยนะครับแล้วเราก็มากราบอากงนะครับแล้วก็มาถ่ายบรรยากาศนะฮะดูประวัติของอากงแล้วก็ขึ้นไปดูที่เก๋งริมน้ำนะครับโอ้บรรยากาศสวยมากเลยนะครับเพราะว่าด้านขวามือมีโรงน้ำปลาของเราแปะท่านหนึ่งนะฮะสมัยก่อนพวกผมก็ไปเล่นน้ำแถวนั้นนะฮะว่ายน้ำคุณพ่อคุณแม่สมัยก่อนคุณน้าเนี่ยก็ว่ายน้ำตรงโรงงิ้วเก่าที่ตอนที่เป็นเก๋งริมน้ำนะฮะสมัยก่อนก็จะว่ายน้ำกันตีโป่งกันนะฮะเกาะเรือเอี้ยมจุนนะฮะเป็นบรรยากาศที่น่าประทับใจมากนะฮะและก่อนก่อนจะไปไหว้ก็ต้องมากราบอากงกราบปึงเถากงกราบแปะกงแปะมาก่อนนะครับขอให้ท่านช่วยคุ้มครองแล้วก็ว่ายน้ำกันนะฮะสมัยก่อนโอ้บรรยากาศสนุกนะฮะเด็กๆก็จะไปว่ายน้ำกันหรือว่าบางทีเราก็เหมือนกับถือโอกาสอาบน้ำไปในตัวเลยใช่ไหมฮะก็ถือโอกาสลงไปเล่นน้ำเสร็จกลับมาก็มากราบอากงแล้วก็กลับบ้านใช่ไหมครับ
ครับ อืมครับ ครับครับ สวยมากฮะ ครับ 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 ไปไปกงไปมา ครับ ฮะ ครับ
แล้วก็มีพิธีต่างๆก็ได้เล่าให้พี่ๆที่ ได้มีโอกาสคุยกันในศาลนะฮะถึงว่าบรรยากาศ
ที่ในกัลยาณมิตรเนี่ยฮะ
อ่าแล้วก็มีเรื่องพยานเรื่องอะไรต่างๆก็ได้เล่าให้ฟังว่าเออมีอย่างนี้แล้ววันนี้ก็มีน้องอีกท่านหนึ่งนะฮะก็มาถามว่าเออ สมัยก่อนจะมีกระถางธูปอากงนะฮะที่อยู่ตรงกลางที่ที่อยู่ด้านในเลยครับ
อ๋ออ๋อครับ
ผมก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกันนะสมัยก่อนเราปักธูปตรงนั้นหรือเปล่าไม่แน่ใจใช่ใช่ไหมฮะแล้วข้างล่างจะมีแบเอีย
ใช่ครับใช่ครับใช่ อ่าใช่ครับครับ
เทพเจ้ามานะฮะเราก็ปักอยู่ข้างล่างด้วยนะครับ
ครับ
และด้านซ้ายมือจะมีคล้ายๆโต๊ะแดง
ครับ
ตรงนั้นจะเป็นตะปูนะฮะที่
ครับ
สมัยก่อนตอนจับเขียนแปะท่านที่มีองค์ประทับของอากงท่านเทพเจ้ากวนอูเวลาเราแห่เราแปะ
ครับ
จะต้องนั่ง
นั่งในเก้าอี้ตัวนั้นฮะ
เก้าอี้ตัวนั้นนะฮะ แล้วก็มีตะปูนะฮะเด็กๆผมยังเคยขึ้นไปนั่งบางทีอากงมาให้ลองขึ้น ตามเหมือนกันนะฮะแต่เราแปะท่านจะนั่งอยู่นะฮะแล้วก็จะมี
ตาม ครับ
คล้ายๆดาบ แล้วตอนที่มีองค์ประทับมาบางทีจะมีการกรีดลิ้น
ม ครับ
นะแล้วก็พ่นเลือดออกมาลงในพยัญ
อืมครับ
นะฮะแล้วก็มีน้ำมนต์เสกน้าชายผมคนเล็กนะ
ๆ เจอประจำครับ <chuckles>
ตอน อากงท่านเทพเจ้ากวนอูเวลามีองค์ประทับของที่ผ่านทางเราแปะนะอยากจะเรียกน้าชายมาแล้วก็กรีดลิ้นน้าชายนะแล้วก็เอาเลือดอะไรมาทำหัวนะฮะแล้วก็แจกให้ประชาชนนะแต่พอเสร็จแล้วเราแปะก็อากงก็จะให้ทานน้ำมนต์ในขัน
ครับ ครับ ครับ
เสร็จแล้วก็จะไม่เป็นไรก็อาจจะมีรอยวันนั้นน้าชายเปิดให้ดูยังเป็นรอยแบบเหมือนกับเป็นมีดแต่ก็ไม่เป็นแผลอะไรนะครับเหมือนกับช่วยปลุกเสกผ้ายัน
ไม่เป็นไร ครับ ครับ
ก็จะมีอย่างสมัยก่อนถ้าคุณป่าวุฒิเคยผ่านประสบการณ์มาแล้วผ้ายันลุยไฟโคโตฮูใช่ไหมครับ
ครับ ๆ
แล้วก็มีผ้ายันที่เป็นชัยเสงี่ยวฮูแล้วก็มีผ้ายันเป็นกระดาษก็มีแล้วก็มีผ้ายันต่างๆที่ใช้สำหรับเทศกาลต่างๆของผมก็จะมีผ้ายันองค์เล็กๆที่อาจับเกียงแปะตอนที่มีองค์ประทับอากงท่านทำให้ตั้งแต่เด็กๆผมก็ห้อยติดตัวมา
ครับ ครับ เล็ก ๆครับ อ๋อ ครับ
ตอนไปเมืองนอกผมก็เอาไปด้วย
ครับ
บางทีผมไปรู้สึกบรรยากาศที่ผมขนลุกเลยนะผมไปที่ไหนผมรู้สึกขนลุกเนี่ยผมก็ท่องเลยนะออนี้ออนี้กวยกงปอหอที่อากงให้สอนเป็นคาถานะช่วยคุ้มครองขอให้ผม
อา ครับ
อย่าเป็นไรเลยนะฮะปลอดภัยอย่าพบสิ่งที่ไม่ดีนะฮะแล้วผมก็อุ่นใจผมก็จะมีแหนบอันนึงผมก็มาติดตัวไว้
อย่าอย่าพบสิ่งใด ๆอะไร อา ครับ อืมครับ
ผมก็นอนแล้วผมก็ ผ่านประสบการณ์มาได้
ครับ
นะฮะไปที่ไหนรู้สึกไม่ดี
ครับ
ผมก็จะเตรียมหูผมไปด้วยนะฮะเพราะว่าเราแปะท่านทำที่สมัยตอนที่มีองค์ประทับอยู่ท่านทำให้แล้วเราก็อุ่นใจไปไหนผมรู้สึกว่าเออบางทีผมเดินผ่านแถวนี้ผมมีความรู้สึกว่าผมกลัว
ครับ ครับ ครับ
ผมก็จับพยานผมแล้วบอกอากงช่วยปอหอหน่อยนะครับ
ครับ
เสร็จแล้วผมก็รู้สึกว่า ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีก็ต้องกราบขอบพระคุณอากงท่านเทพเจ้ากวนอูนะครับที่บริเวณชุมชนชาวตลาดสมเด็จนะฮะคลองสานครับเอาไว้เชิญครับ
ครับ ครับคือตอนลุยไฟเนี่ยนะ ลุยไฟทั้งหมดเนี่ย
ครับ
เท่าที่ผมจำได้มี สาม ครั้งนะครับแต่ครั้งแรกผมไม่ได้ลงนะครับ
สามครั้งใช่ไหมครับ ครั้งแรกอาจจะไม่ทัน
เพราะว่าก่อนลุยไฟเนี่ย ท่านจะให้เรากินทานเป็นอาหารเจมังสวิรัติ
ทานเจใช่ไหมหนึ่งมื้อ
หนึ่ง มื้อ
ใช่ไหมครับ
ครั้งที่ สอง ผมไปวิ่งเนี่ย เป็นครั้งแรกของผมนะ
ครับ
ผมวิ่งแล้วสบายเลยไม่เป็นไร
อืมอาจจะมีบางท่านอาจจะแบบพอวิ่งอาจจะไปเหยียบถูกถังนิดๆข้างนอกอาจจะ
อา ตรงกระเด็นออกมาอย่างเงี้ยมี
ใช่ไหมฮะ แต่ว่าอาจับเก่งแปะที่มีองค์ประทับอากงท่านเทพเจ้ากวนอูจะวิ่งนำแล้วก็จะมีศิษย์เอก
ครับแล้วตาตาคุณเฮาเนี่ย
มีคุณตาผมเสียไกเจ็ดนะฮะเป้งแปะนะครับอ่าฮงจูกูนะฮะ
อา ครับ ครับ ครับ
อุ้ยเจ็กอาชางเจ็กในรูปที่ผมเคยเอามาลงในเว็บไซต์หรือใน YouTube ต่างๆจะมีรูปด้านขวามือเป็นอ่าอุ้ยเจ็กนะฮะเป็นน้องอ่า
อืม ครับ
อ่า
เป็นช่างเจก
ช่างเจ็กนะครับ
ครับ
ก็จะวิ่งตามนะฮะและจับเก่งแปะจะวิ่งนำนะฮะและในในในรูปจะเห็นอาจับเก่งแปะจะ
ครับ
พาดเป็นผ้ายันลุยไฟสีชมพูผืนใหญ่เลยนะฮะ
ครับๆครับ
ของคุณตาผมมีผืนหนึ่งด้วยตอนที่ท่านเสียท่านสั่งให้ผมว่ายังไงช่วยเผาให้ท่าน
อืม
ผมก็เลยตอนที่ท่านเสียผม
ช่วยคลุมร่างท่านไป
คุมร่างท่านไว้แล้วก็บรรจุในโลงนะฮะแล้วก็ตอนตอนถาเผาก็เผาไปด้วยนะครับเพราะท่านสั่งไว้ผมก็ทำตามที่ท่านสั่งไว้นะฮะท่านท่านหวงแหนผืนนั้นมากถ้าเป็นผืนอื่นๆเนี่ยท่านให้ลูกให้หลานหมด
ครับ ครับ อืมครับ <chuckles> ครับ
แต่ผืนนั้นท่านสั่งเลยนะอาเฮาผืนนี้ต้องให้อากงนะฮะตอนอากงท่านเสียให้ติดไปด้วย
ให้ติดไปด้วยครับ
นะฮะเพราะท่านเป็นศิษย์เอกท่านเคารพอากงท่านเทพเจ้ากวนอูเหมือนกับลูกศิษย์ทุกๆท่านเลยนะครับแล้วท่านก็เลยสั่งไว้ว่าให้และของผืนนั้นคุณตาก็จะผืนใหญ่ๆเลยนะ
ครับ ๆ ครับ
เพราะคุณตาผมก็น่าจะสูงประมาณร้อยเจ็ดสิบกว่าขึ้นผืนนั้นคุมได้หมดเลยนะฮะป่าวุฒินะผืนใหญ่มากเลยนะฮะสีชมพูนะถ้าผืนคล้ายๆกับที่อาจารย์เก่งแปะของของเอวเหมือนกันนะ
อืมครับ พื้นใหญ่มาก น่าจะรุ่นเดียวกันนะน่าจะรุ่นเดียวกัน
ที่ที่ในในภาพ
ครับ
ภาพเก่าที่ผมได้เอาลงนะฮะจะมีเห็นจะจับเก่งแปะจะมีผืนหนึ่งโคโต้ฮูนะฮะ
ครับ
แล้วก็คนที่เขียนอักขระ อูซีครับนายแจ็คเสียแซ่เหงปรมาจารย์อีกท่านหนึ่งเลยนะฮะ
ครับ ท่านเป็นอาจารย์
ตอนนี้อายุแปดสิบสี่แล้วนะฮะ
ท่านเป็นอาจารย์สอนหนังสือจีนด้วยนะ
ท่านเป็นอาจารย์สอนหนังสือจีนท่านตวัดปากกานี่สวยมากเลยนะขนาดมีพี่ชายผมนะฮะลูกอากูสีนะทำงานอยู่ที่บริษัทแห่งหนึ่งนะฮะแถวแถวแถวสำเพ็งนะฮะ
ครับ
อ่าเจ้านายของ พี่ชายผมเนี่ยนะยังติดใจจะเขียนอะไรหรือว่ามีภาพเก่าๆมีอะไรอักษรเก่าๆเนี่ยต้องมาให้กูสีช่วยเขียนแต้มเขียนให้ใหม่นะแล้วชมว่าโอ้โหกูสีนี่
ครับ
ตวัดผู้กันได้สวยมากเลยครับ
ครับ
ครับ
นะครับ ต้องกราบขอบคุณนะครับ คุณป่าวุฒิด้วยนะครับ แล้วก็คุณตานะครับ แล้วก็ คุณพ่อคุณแม่นะครับ แล้วก็มีโอกาสได้เดินทางมากราบสักการะและกราบขอพรองค์อากงนะครับ ท่านเทพเจ้ากวนอูนะครับ ท่านเทพเจ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์นะฮะ บริเวณชุมชนชาวตลาดสมเด็จเจ้าพระยานะครับ ที่ศาลเจ้าพ่อกวนอูนะครับ คลองสานนะครับ ศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะครับ แล้วก็มีประสบการณ์มากมายเลยนะครับ แล้วก็มีการออกผ้ายันต่างๆมากมายเลยนะครับ แล้วก็โอ้สมัยก่อนนี่ ได้มีโอกาสได้เห็นในยุคของอาจารย์เก่งแปะนะครับ ท่านมีองค์ประทับขององค์อากงท่านเทพเจ้ากวนอูนะครับ แล้วก็มีการแจกหูให้ท่านลูกศิษย์นะครับ แล้วก็มีการ เขาเรียกว่ากัวจินะครับ เหมือนกับเอามีดกรีด ลิ้นนะครับ แล้วก็พ่นเลือดลงไปที่ตาประทับด้วยนะครับ ยิ่งขลังมากๆเลยนะครับ แล้วก็เป็นประสบการณ์มากมายนะครับ แล้วก็มีท่านลูกศิษย์มากมายเลยนะครับ ได้รับประสบการณ์จากพยัญนะครับ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ขององค์อากงท่านเทพเจ้ากวนอูที่ศาลเจ้าพ่อกวนอูบริเวณชุมชนชาวตลาดสมเด็จเจ้าพระยาด้วยนะครับ แบบเป็นของหวงแหนของลูกๆหลานๆมากๆเลยนะครับ และตอนนี้ก็ตกทอดมาถึงรุ่นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายก็มาให้กับคุณพ่อคุณแม่คุณน้าๆนะครับ มาให้กับคุณลูกๆคุณหลานๆนะครับนะครับอาราธนาขึ้นคอนะครับ แล้วก็พกติดตัวนะครับ เดินทางไปที่ต่างๆนะครับ พูดแล้วขนลุกเลยนะครับ ต้องกราบสาธุสาธุสาธุและกราบดีใจมากๆเลยนะครับ ได้มีโอกาสได้สานต่อตำนานผ้ายันที่ยิ่งใหญ่นะครับ ในแบบย้อนยุคนะครับ ในช่วงที่ผ่านมานะครับ